สวัสดีครับท่านสื่อมวลชนและท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มนะครับวันนี้เป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งที่ สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับวันอังคารที่ สาม ธันวาคมผมนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณศศิการและคุณคารมครับ ผมขออนุญาตที่จะไล่เรียงตั้งแต่ประเด็นแรกนะครับก็คือการข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีในที่ประชุมต่อคณะรัฐมนตรีครับเรื่องที่ประธานก็คือท่านนายกรัฐมนตรีแจ้งนะครับเรื่องของน้ำท่วมภาคใต้ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีได้สั่งการครับบอกว่าแม้สถานการณ์น้ำท่วมในภาคใต้จะเริ่มคลี่คลายแล้วแต่ก็ยังไม่กลับเข้าสู่ภาวะปกติอีกหลายพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะที่จังหวัดปัตตานีครับก็ยังมีปัญหาเรื่องของระบบไฟเรื่องของประปาก็สั่งการให้หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องเช่นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคการประปาภูมิภาคและส่วนงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะระบบโทรศัพท์ เคลื่อนที่ต่างๆให้เร่งเข้าแก้ไขแล้วก็มีการประสานงานกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเช่นกสทช.ในการต่อระบบสัญญาณต่างๆเพื่อที่จะให้ประชาชนได้สามารถสื่อสารได้นะครับเนื่องจากในพื้นที่ภาคใต้ที่ประสบอุทกภัยเป็นพื้นที่ที่มีความกว้างขวางแล้วก็บ้านแต่ละหลังห่างไกลกัน มีความจำเป็นจะต้องเร่งต่อระบบสื่อสารให้เรียบร้อยภายในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้นะครับ นอกจากนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีได้สั่งการบอกว่าขณะที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็แจ้งเตือนตั้งแต่วันนี้นะครับวันที่สามไปจนถึงวันที่ห้าธันวาคม ในทะเลฝั่งตะวันออกก็จะมีคลื่นลมแล้วก็มีลมแรงที่บริเวณอ่าวไทยก็อาจจะไปซ้ำเติมสถานการณ์อุทกภัยน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็อีกหลากหลายจังหวัดด้วยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเพื่อให้การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ให้คณะกรรมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติที่มีการพูดคุยกันตั้งแต่เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับเพื่อที่จะดูแลแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบไม่ใช่แต่เฉพาะน้ำท่วมเดี๋ยวเดือนหน้าเข้าสู่เดือนมกราคมก็อาจจะมีเรื่องของภัยหนาวภัยแล้งแล้วก็ภัยฝนซึ่งก็วนไปวนมาแบบนี้ของประเทศไทยเนี่ยนะครับท่านนายกก็สั่งการครับบอกว่าให้คณะกรรมการนี้เนี่ยที่มีท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกุลและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเป็นประธานดำเนินการต่อเนื่องจากสปช.ที่ทำงานมาเกือบสามเดือนนะครับนอกจากนี้ครับยังให้ท่านรองนายกรัฐมนตรีนายภูมิธรรมเวชยชัยเป็นที่ปรึกษาในคณะนี้นะครับก็มีหน้าที่ในการแก้ไขสถานการณ์ที่เป็นปัจจุบันทันด่วนซึ่งนายกรัฐมนตรีก็มอบ หน้าที่ไปเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดมีแผ่นดินถล่มหรือว่ามีคลื่นยักษ์สึนามิหรือว่ามีอุทกภัยภัยพิบัติอะไรก็แล้วแต่ในประเทศนี้หน่วยงานนี้คณะกรรมการนี้ดำเนินการได้ทันทีไม่ต้องรอให้นายกรัฐมนตรีสั่งนะครับ นอกจากนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าขอให้เร่งปฏิบัติหน้าที่และใช้กลไกตามกฎหมายในการบริหารและระดมความร่วมมือของรัฐและเอกชนเข้าแก้ไขสถานการณ์ภัยพิบัติโดยเร็วนะครับตลอดจนเร่งสำรวจ พื้นที่ที่ได้รับความเสียหายและน้ำลดแล้วในสัปดาห์นี้ครับเพื่อนำเข้าสู่คณะรัฐมนตรีในการพิจารณางบประมาณที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับก็ได้มีการอนุมัติในหลักการนะครับในการที่จะใช้เงินเพื่อจะเยียวยาท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกุลก็ได้ชี้แจงนะครับบอกว่าขณะนี้เนี่ย มีน้ำที่ยังท่วมขังอยู่ทั้งหมดหกจังหวัดจากสิบ สิบหกจังหวัดหกจังหวัดจากสิบหกจังหวัดนะครับ ซึ่งก็มีตั้งแต่สุราษฎร์ธานีพังงาสงขลายะลานราธิวาสปัตตานีและก็ตำบลอื่นๆแล้วก็อำเภออื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับมีจำนวนผู้ประสบภัยประมาณ หกแสน หลังคาเรือน และก็มีการขยายกรอบในเงินช่วยเหลือนะครับจากเดิมที่จังหวัดสามารถดำเนินการได้ทันทีเนี่ยไม่ต้องขออนุมัติเนี่ยยี่สิบล้านบาทไปเป็นห้าสิบล้านบาทในที่ประชุมนะครับนอกจากนี้ครับก็ยังมีการพิจารณาเรื่องเงินเยียวยาให้เป็นมาตรฐานเดียวกันกับเหตุอุทกภัยทั้งภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางตลอดสองเดือนที่ผ่านมาก็คือครัวเรือนละ เก้าพัน บาทนะครับให้กับพี่น้องในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ที่ประสบอุทกภัยไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมที่จะถึงนี้ครับจากนั้นหลังวันที่หนึ่งมกราคม ในพื้นที่ในจังหวัดต่างๆเนี่ยก็จะต้องเสนอเข้ามาครับว่าจะมีการให้การแก้ไขปัญหาในด้านใดเยียวยาแบบไหนอย่างไรโดยยึดหลักมาตรฐานที่เราเคยทำไว้ที่ภาคเหนือนะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยแล้วก็เกษตรกรนะครับรวมทั้งพืชผลทางการเกษตรต่างๆด้วยโดยสรุปนะครับจากวันนี้ไปจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคม เก้าพัน บาททุกหลังนะครับที่จะได้รับการเยียวยาในกรณีนี้ครับ ส่วนข้อสั่งการเรื่องการลงทุนครับท่านนายกรัฐมนตรีสั่งการในที่ประชุมนะครับบอกว่าได้เดินทางไปในต่างประเทศก็มีการรับฟังปัญหาครับจึงขอให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการในการพัฒนาพื้นที่สำหรับการรองรับการลงทุนและการจัดสรรและการพัฒนาที่ดินให้เป็นพื้นที่อุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะครับเช่นไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนนะครับและก็มาตรการรองรับในเรื่องของภาษีต่างๆที่จะต้องออกกฎหมายบังคับใช้ให้ทันภายในปีหกแปดเพื่อสนับสนุนการลงทุนของนักลงทุนต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทยนะครับนอกจากนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ยังให้แก้ไขกฎระเบียบอื่นๆที่เกี่ยวข้องในการประกอบอุตสาหกรรมหรือธุรกิจต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ อีกเรื่องที่เป็นเรื่องข้อสั่งการครับท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าการปราบปรามยางเถื่อนผิดกฎหมาย โดยที่ผ่านมาเนี่ยโครงการของรัฐบาลก็มีการ ให้สินเชื่อชะลอการขายยางซึ่งเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรผู้ปลูกยางนะครับเพื่อรักษาเสถียรภาพของพี่น้องที่เป็นเกษตรกรปลูกยางต่างๆนี่นะครับแต่ว่ายังมีปัญหาในการลักลอบนำยางเถื่อนเข้ามาในประเทศไทยตามแนวชายแดนนะครับทำให้ราคายางในประเทศเนี่ยต่ำลง นายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งการให้กระทรวงกลาโหมหน่วยงานความมั่นคง เร่งปราบปรามปัญหาการลักลอบการนำเข้ายางเถื่อนจากต่างประเทศอย่างเร่งด่วนนะครับแล้วก็กวดขันให้กรมศุลกากรของกระทรวงการคลังมีมาตรการที่เข้มงวดในพิธีศุลกากรตามแนวชายแดนครับเพื่อไม่ให้เกิดการลักลอบนำยางเถื่อนเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็ให้นำตัวเลขในการจับกุมกวดขันมาสรุปให้กับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีทราบในโอกาสต่อไปนะครับ เรื่องสุดท้ายครับที่ผมจะแถลงก่อนที่จะให้ท่านรองโฆษกทั้งสองท่านนะครับก็คือเรื่องของผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนในช่วง สี่ถึงยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับโดยสรุปครับ ประชาชน ชื่นชอบนะครับในเรื่องของ โครงการดิจิตอลวอลเล็ตที่ รัฐบาลได้ดำเนินการนะครับเดี๋ยวผมจะส่งเป็นกราฟิก info ให้กับท่านสื่อมวลชนได้ทราบนะครับรวมทั้งอยากให้มีการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกนะครับและก็นอกจากนี้ครับนำเงินต่างๆ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยไปใช้จับจ่ายใช้สอยเนี่ยห้าอันดับแรกครับได้แก่การซื้อขายเครื่องดื่มข้าวสารอาหารต่างๆเนี่ยนะครับ เก้าสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับนอกจากนี้ก็ยังเป็นเรื่องของการซื้อของเครื่องใช้ในครัวเรือนต่างๆนะครับก็สรุปภาพรวมต่อโครงการครับประชาชนชื่นชอบ สามสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมากที่สุดและก็ชื่นชอบมาก สี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับปานกลางก็ สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ และน้อย ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับก็ถือว่าโครงการต่างๆที่รัฐบาลทำในการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือว่าเงินหมื่นนั้นประสบความสำเร็จนะครับอันนี้เป็นข้อมูลจากสำนักงานเศรษฐกิจนะครับที่ได้มีการสำรวจในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาของการจัดทำนโยบายนี้ครับ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายนะครับ ก็คือเรื่องของการอนุมัติหลักการของกระทรวงคมนาคมครับในการจัดทำทางด่วนนะครับส่วนต่อขยายวิ่งมาตั้งแต่บางขุนเทียนไปจนถึงบางบัวทองประมาณสามสิบหกกิโลเมตรนะครับก็จะเป็นทางยกระดับที่เรียกกันว่ามอเตอร์เวย์ เอ็ม เก้า นะครับมูลค่าการลงทุนอยู่ในรายละเอียดนะครับจะเริ่มดำเนินการภายในปีหน้าไปจนถึงปีเจ็ดหนึ่งเพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรวงแหวนรอบนอกนะครับหลายท่านที่อยู่ฝั่งธนบุรีพระรามสองจะวิ่งเข้ากรุงเทพมหานครใช้วงแหวนกาญจนาภิเษกก็ติดขัดพอสมควร รัฐบาลก็เห็นถึงการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับวันนี้ที่ประชุมก็มีการอนุมัติหลักการให้ดำเนินการได้ก็ถือว่าเป็นการแก้ไขปัญหาการจราจรครับที่เหลือเดี๋ยวผมจะขออนุญาตส่งให้กับท่านสื่อมวลชนนะครับเดี๋ยวรบกวนต่อไปท่านรองคารมครับเชิญเลยครับ
ขอบคุณท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับท่านสื่อมวลชนทุกท่านพี่น้องประชาชนทางบ้านที่ติดตาม การแถลงข่าวของคณะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ก่อนอื่นก็ขออนุญาตที่จะส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวภาคใต้ทุกจังหวัดที่ประสบปัญหาอุทกภัยนะครับนอกจาก ค่าใช้จ่ายที่จะช่วยเหลือตามที่ท่านโฆษกประจำสำนักนายกได้พูดแล้วโดยส่วนตัวและในฐานะคนไทยก็ส่งกำลังใจไปให้ให้สถานการณ์คลี่คลายนะครับ เรื่องแรกที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเรื่องหนึ่งใน วาระการประชุมคณะรัฐมนตรีที่สำคัญมากๆหลายเรื่องนะครับเรื่องแรกคือเรื่อง กระทรวงแรงงานโดยท่านพิพัฒน์รัชกิจประการ ได้เสนอคณะรัฐมนตรีนะครับให้ความเห็นชอบ การอนุญาตให้ผู้ควบคุมอากาศยานต่างชาติก็คือนักบินนี่นะฮะเพื่อทำการบินในเส้นทางการบินภายในประเทศเป็นการชั่วคราวหลักการก็คือว่าขณะนี้ การท่องเที่ยวก็กำลังเรียกว่า เฟื่องฟูนะครับแล้วก็การสายการบินต่างๆก็มีจำนวนมากแต่ประเทศไทยนี้ขาดแคลน ไม่บางทีก็ต้องไปเช่าเครื่องบินจากต่างประเทศแล้วก็เช่าเครื่องบินมาแล้วก็ต้องเช่าให้นักบินเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นเนื่องจากการบินเป็นกรณีต้องห้ามตามกฎหมายว่าด้วยการทำงานนะครับชื่อเต็มๆคือพระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวเพราะฉะนั้นวันนี้กระทรวงแรงงานจึงเสนอเรื่องที่สำคัญก็คือว่าให้อนุญาตให้มีการ ให้นักบินต่างชาติเนี่ยบินในเครื่องบินในประเทศเป็นเวลาหกเดือนนะครับตั้งแต่วันอนุญาตนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากก็จะทำให้ ประชาชนได้เห็นนักบินที่เป็นคนต่างชาติเข้ามาทำการบินนะครับซึ่งก็มีมาตรฐานการบินตามที่ ประเทศเรารับรองนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับเรื่องที่สอง นะครับเป็นเรื่องของ คณะรัฐมนตรีได้ อนุมัติตามที่กระทรวง ท่องเที่ยวและกีฬานะครับซึ่งเสนอให้มีการจัดการแข่งขัน กีฬาวอลเลย์บอล เอฟ ไอ วี บี Women World Championship สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึง เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันนี้เป็นเรื่องที่ จากคณะรัฐมนตรีเดิมนะครับการที่จะนำเรื่องการแข่งขันใดๆนะครับเพื่อเป็นเจ้าภาพในการจัดงานนี่ คณะรัฐมนตรีได้มีมติไว้เมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ต้องนำเรื่องให้คณะรัฐมนตรีได้รับทราบวันนี้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็นำเรื่องนี้เข้ามาซึ่งสถานที่ จัดการแข่งขันณประเทศไทยนะครับคือที่จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดภูเก็ต จังหวัดนครราชสีมาแล้วก็กรุงเทพมหานคร มีผู้เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมดสามสิบสองทีมนะครับก็มีรายละเอียดมีประเทศที่เข้าร่วมมากนะครับอันนี้เดี๋ยวส่ง รายละเอียดให้ทางผู้สื่อข่าวโดยชัดเจนและครอบคลุมทีหนึ่ง ขอเพิ่มเติมประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับก็คือสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทยสู่สายตาประชาคมโลกผ่านการถ่ายทอดสดการแข่งขันสร้างความเชื่อมั่น ให้กับนักท่องเที่ยวนักลงทุนนานาชาติ ให้เห็นถึงศักยภาพความพร้อมของประเทศไทยเราทุกๆด้านนะครับทั้งในด้านการท่องเที่ยวเศรษฐกิจสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะสร้างรายได้ให้กับประเทศเกิดการหมุนเวียนนะครับ คร่าวๆนะครับรายได้นี้ก็คือหนึ่ง จะมีผู้แทนองค์กรกีฬาผู้สังเกตการ เข้ามาในประเทศเรานี่นะครับก็มีสร้างรายได้ประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบแปดล้านสามแสนบาท มูลค่าด้านการประชาสัมพันธ์สื่อสารโซเชียลมีเดียทั่วประเทศทั่วโลก จากผู้เข้าชมทั่วโลกนะครับ หนึ่งพันสามร้อย ล้านคนนะครับคิดเป็นมูลค่ารวม ห้าพั ห้าร้อยเก้าสิบหก ล้านห้าแสนล้านบาท ห้าเก้าหกแล้วก็ห้าแสนล้านบาทนะครับ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบหก ล้านห้าแสน บาทนะครับก่อให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจโดยรวมในประเทศทั้งหมดนี้ สองพันเจ็ดสิบ ล้านเก้าแสนบาทนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นข่าวดีมากนะครับ เรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือ กระทรวงคมนาคม ขออนุมัติหลักการร่างพระราชบัญญัติการบริหารจัดการ ระบบตั๋วร่วมพศ หลักการสำคัญก็คือว่าตอนนี้ ระบบการขนส่งนะครับมีทั้งทางบกทางน้ำ ทางอากาศนะครับแล้วก็ เป็นระบบที่ยังไม่มีการเชื่อมโยงเพราะฉะนั้น กฎหมายตัวนี้จึงเป็นกฎหมายที่ จะเข้ามาให้มีการบริหารจัดการในระบบตั๋วร่วมกำหนดอัตราค่าโดยสารร่วม การจัดตั้งกองทุนส่งเสริมระบบตั๋วร่วม เพื่อสนับสนุนประชาชน รวมทั้งผู้สนับรวมทั้งรวมถึงสนับสนุนผู้รับอนุญาตที่เข้าร่วมระบบตั๋วร่วม กำหนดผู้ประกอบการที่จะมีสิทธิ์ขอรับการสนับสนุนจากกองทุนระบบตั๋วร่วม นะครับแล้วก็ทำไมมีความจำเป็นต้องออกเป็นพระราชบัญญัติ เนื่องจากเดิมนะครับ ระบบราชการนี่ก็คือใช้บังคับเฉพาะระบบราชการแต่หลังจากนั้นมาการพัฒนาระบบคมนาคมมีการพัฒนาขึ้น มีเอกชนเข้ามา ราชการไม่สามารถที่จะไปสั่งเอกชนได้เพราะนั้นจึงมีเหตุจำเป็นต้องออกเป็นพระราชบัญญัตินี้นะครับคำว่าตั๋วร่วมผมทิ้งท้ายสักนิดนึงก็คือ รูปแบบการชำระค่าโดยสารค่าธรรมเนียมค่าบริการในการขนส่ง สาธารณะทางอิเล็กทรอนิกส์ โดยใช้มาตรฐานทางเทคโนโลยีของระบบตั๋วร่วมไม่ว่าจะเป็นการใช้บัตร หรือสิ่งอื่นใดทดแทนการใช้บัตรอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ใน วาระนี้ในการยื่นพระร่างพระบัญญัติบริหารจัดการระบบตั๋วร่วมพศนี่ ธนาคารแห่งประเทศไทยมีความเห็นเพิ่มเติมว่าเนื่องจากมันมีการใช้เงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นเรื่องที่ต้องรับฟังความเห็นของกระทรวงการคลังในการจ่ายเงินผ่านระบบนี้ด้วยนี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ สุดท้ายนะครับในส่วนของผมก็ครับ ก็เป็นเรื่องของคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบการดำเนินการปรับปรุงแผนที่ แนวเขตที่ดินของรัฐแบบบูรณาการ มาตราส่วนหนึ่งต่อ สี่พัน อันนี้เป็นการเสนอของสำนักงาน คณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ สคทชนะครับก็คือ ให้ความเห็นนะครับคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติให้ความเห็นผลการดำเนินการปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐแบบบูรณาการมาตราส่วนหนึ่งต่อ สี่พัน นะครับปรับปรุงขึ้นมาแผนที่เป็นวันแมปนะครับพื้นที่ที่เข้าวันนี้นะครับที่เข้าคณะรัฐมนตรีวันนี้ก็คือพื้นที่กลุ่มที่ พื้นที่กลุ่มที่สี่จำนวนสิบเอ็ดจังหวัด ก็มีหลายจังหวัดมีกาฬสินธุ์นะครับมีมุกดาหารมีหนองบัวลำพูเดี๋ยวรายละเอียดจะส่งให้ผู้สื่อข่าวนะครับ แล้วก็คณะรัฐมนตรียังให้ความเห็นชอบการขยายระยะเวลาการดำเนินการให้หน่วยงานที่มีที่ดินอยู่ในความรับผิดชอบ ปรับปรุงแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องให้สอดคล้องกับผลการดำเนินการปรับปรุงวันแมปนะครับของกลุ่มพื้นที่ที่หนึ่งที่สิบเอ็ดจังหวัดสักครู่ ตามมติของคณะรัฐมนตรีที่มีก่อนหน้านี้คือแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเพิ่มเติมขยายไปอีกหนึ่งร้อยแปดสิบวัน แล้วก็มอบหมายให้สคทชกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์กรมหาชนเนี่ยครับสำนักสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา กรมแผนที่ทหารหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาหาแนวทางการจัดทำแผนที่ท้ายกฎหมายในรูปแบบ แผนที่ดิจิทัลนะครับประเด็นก็คือว่าทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ยุติธรรมมีข้อสังเกตซึ่งรัฐมนตรีก็ได้รับทราบก็คือว่าแผนที่ ที่ดินจริงกับที่ดินที่ออกเขาเรียกว่ามีจำนวนไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นกฎหมายตัวนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะตัดทำระบบที่ดินที่มีการทับซ้อนกันให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ครับในส่วนของผมมีสี่วาระครับท่านโฆษกครับ
ครับเชิญท่านรองศศิการรองจิ๊บครับเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณท่านรองโฆษกนะคะ แล้วก็ขอบคุณท่านโฆษกค่ะ วันนี้ดิฉันมีสามเรื่องสำคัญที่จะมาแถลงค่ะ เรื่องแรกนะคะเป็นเรื่องร่างประกาศกระทรวงพาณิชย์ เรื่องให้เศษพลาสติกเป็นสินค้าต้องห้ามในการนำเข้ามาในราชอาณาจักรค่ะ และต้องขออนุญาตในการนำเข้ามาในราชอาณาจักรนะคะ วันนี้ค่ะ มติครม.มีมติอนุมัติเห็นชอบหลักการนะคะ ร่างประกาศกระทรวงพาณิชย์ เรื่องให้เศษพลาสติกเป็นสินค้าต้องห้ามในการนำเข้ามาในราชอาณาจักร และต้องขออนุญาตในการนำเข้ามาในราชอาณาจักรนะคะ ซึ่งสาระสำคัญค่ะก็เป็นการปรับปรุงมาตรการควบคุม การนำเข้าเศษพลาสติกค่ะ โดยกำหนดให้เศษคำว่าเศษพลาสติกนะคะ ก็หมายถึงเศษ เศษตัดและของที่ไม่ได้ใช้ และของที่ไม่ได้ใช้ที่เป็นพลาสติกค่ะ ก็เช่นพวกฝาขวดน้ำดื่ม ขวดน้ำอัดลม แล้วก็ขวดน้ำมันพืชนะคะ ให้เป็นสินค้าต้องห้าม แล้วก็ต้องการต้องขออนุญาตในการนำเข้ามาค่ะ ทั้งนี้นะคะก็เพื่อให้การบริหารจัดการ แล้วก็การแก้ไขปัญหาเศษพลาสติกทั้งที่นำเข้าและมีอยู่ค่ะ เป็นไปด้วยความเรียบร้อย สอดคล้องกับมติคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ รวมถึงการป้องกันการลักลอบนำเศษพลาสติกเข้ามาในประเทศอีกด้วยค่ะ เรื่องที่สองนะคะเป็นเรื่องโครงการพัฒนาที่อยู่อาศัยบริเวณสถานีรถไฟที่มีศักยภาพ หรือว่าที่เรารู้จักกันในดีของโครงการบ้านเพื่อคนไทยค่ะ วันนี้นะคะมติครม.ค่ะมีมติรับคาบรับทราบข้อเสนอเรื่องโครงการพัฒนาที่อยู่ บริเวณสถานีรถไฟค่ะที่มีศักยภาพหรือว่าโครงการบ้านเพื่อคนไทยนะคะซึ่งเป็นโครงการพัฒนาที่อยู่อาศัยเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนชาวไทยค่ะโดยนำที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะที่ไม่ได้ใช้เพื่อการเดินรถมาพัฒนาเป็นที่อยู่อาศัยค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะจากการสำรวจข้อมูลที่ดินค่ะก็มีการพบว่าที่ดินรอบๆสถานีรถไฟนะคะหรือ หรือที่ดินที่มีสถานที่ตั้งใกล้กับรางรถไฟค่ะที่ไม่ได้ใช้เพื่อการเดินรถเนี่ยมีประมาณ สามหมื่นแปดพัน ไร่ค่ะซึ่งตั้งอยู่ในทั้งกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็พื้นที่อื่นกระจายตัวอยู่ในทุกภูมิภาคทั่วประเทศไทยนะคะ แล้วก็มีการใช้เกณฑ์การพิจารณาการคัดเลือกพื้นที่ศักยภาพประมาณ เก้า ข้อนะคะจะขออนุญาตกล่าวสั้นๆค่ะก็จะเป็นต้องเป็นพื้นที่ที่มีตำแหน่งใกล้เคียงกับสถานีรถไฟของการรถไฟแห่งประเทศไทยเป็นพื้นที่ที่อยู่ในจังหวัดหลักเป็นพื้นที่ที่มีตำแหน่งที่ตั้งอยู่บริเวณส่วนกลางชุมชนมีความพร้อมในการพัฒนาพื้นที่มีความพร้อมของระบบสาธารณสุขขั้นพื้นฐานมีความเป็นไปได้ในการจองสิทธิ์โครงการนะคะมีตำแหน่งที่ตั้งใกล้เคียงกับมหาวิทยาลัยของภูมิภาคนั้นๆมีอัตราความหนาแน่นของประชากรรอบพื้นที่และ ใช้ราคาประเมินที่ดินเป็นตัวกำหนดด้วยค่ะ จากเกณฑ์ ข้างต้นทั้งเก้าข้อนะคะเราก็พบว่ามีพื้นที่ที่มีศักยภาพอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบสองพื้นที่แล้วก็มีการประเมินเพื่อคัดเลือกพื้นที่ที่มีศักยภาพสูงได้ยี่สิบห้าพื้นที่ค่ะรวมพื้นที่ประมาณเจ็ดร้อย ประมาณเจ็ดร้อยไร่นะคะ เจ็ดร้อย จุดหนึ่งสี่ ไร่ค่ะโดยการพัฒนาโครงการบ้านเพื่อคนไทยจะแบ่งเป็นสามระยะค่ะระยะเร่งด่วนระยะสั้นแล้วก็ระยะกลางนะคะระยะเร่งด่วนจะเป็นในปีนี้ค่ะสองห้าหกเจ็ดถึงสองห้าหกแปดค่ะ ระยะเร่งด่วนก็จะเป็นมีสองระยะย่อยนะคะระยะที่หนึ่งก็จะเป็นโครงการอาคารชุดสามพื้นที่ค่ะเชียงใหม่เชียงรากและพื้นที่บางซื่อกิโลเมตรที่สิบเอ็ดค่ะ ระยะเร่งด่วนระยะที่สองค่ะก็จะเป็นโครงการบ้านพักสามพื้นที่ได้แก่ที่เชียงใหม่กาญจนบุรีและนครราชสีมาค่ะ ส่วนระยะสั้นนะคะจะเป็นโครงการในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และระยะกลางจะเป็นช่วงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก ค่ะ เรื่องที่สามค่ะจะเป็นเรื่องการแต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิที่เป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเพื่อทำหน้าที่ผู้แทนการค้าไทยค่ะ วันนี้นะคะคณะรัฐมนตรีมีมติรับทราบการแต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเพื่อทำหน้าที่เป็นผู้แทนการค้าไทยซึ่งนายกรัฐมนตรีได้ลงนามในคำสั่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะโดยได้แต่งตั้งนายอุเมนัสปานเดและนายวีรพงษ์ประภาเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเพื่อทำหน้าที่ผู้แทนการค้าไทยทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ ห้า พฤศจิกายนเป็นต้นไปค่ะ นอกจากนี้นะคะคณะรัฐมนตรีอนุมัติแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญค่ะสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูงจำนวนสามรายเพื่อทดแทนตำแหน่งที่ว่างลงค่ะ ทั้งสามท่านก็มีดังนี้นะคะท่านแรกค่ะนายสุรินทร์วรกิจธำรงรองอธิบดีกรมควบคุมมลพิษให้ดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวง ท่านที่สองนายยงยุทธนาทวีโรจน์รองอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลให้ดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวง และท่านที่สามค่ะ นายธีรชุนบุญยสิทธิ์รองอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำให้ขึ้นดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นต้นไป กลับไปที่ท่านโฆษกค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านสื่อมวลชนมีคำถามเพิ่มเติมเชิญนะครับ เดี๋ยวส่วนหนึ่งผมจะขออนุญาตส่งเข้าไปในรังนกกระจอกนะครับก็ ช่วงนี้ก็มีหลายท่านและท่านรองโฆษกมาครบสามคนก็จะทำงานอำนวยความสะดวกให้ท่านสื่อมวลชนได้ง่ายหน่อยนะครับอะไรที่เป็นข้อสั่งการเนี่ย ท่านนายกรัฐมนตรีสั่งการปุ๊บผมก็จะรีบพิมพ์อย่างเมื่อเช้าก็จะพิมพ์ก่อน สิบเอ็ดโมงนะครับเพื่อจะส่งให้ท่านตอนแรกก็อยู่คนเดียวก็จะหลายเรื่องหน่อยตอนนี้ก็มีท่านรองมาช่วยเยอะแล้วก็จะค่อนข้างที่จะส่งข่าวไปเยอะหน่อยนะครับ ก็ ทั้งหมดนี้เป็นการแถลงข่าวครับท่านสื่อมวลชนมีคำถามเชิญนะครับ ถ้าไม่มีก็ขอขอบพระคุณนะครับผม โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยเดิมมีเสนอเข้ามาก่อนหน้านี้แต่ว่ายังไม่ได้เข้าสู่ในที่ประชุมนะครับแต่ว่าท่านนายกรัฐมนตรีก็ให้ข้อสังเกตว่ามันมีข้อกฎหมายบางอย่าง ครับเช่นเงื่อนไขที่เคยใช้ไปแล้วในเฟสแรกเนี่ยมันติดขัดแบบไหนอย่างไรบ้างท่านนายกก็ให้ส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับกลับไปทำมาให้ละเอียดกว่านี้หน่อยนะครับว่าถ้าเกิดทำไปแล้วจะมีผลกระทบแบบไหนอย่างไรเช่นข้อมูลต่างๆที่ตอนระหว่างกันนะครับ อย่างที่ผ่านมาท่านนายกก็บอกว่าให้บูรณาการบางท่านก็บอกว่ายังไม่ได้ขึ้นทะเบียนบางท่านไปขึ้นทะเบียนแล้วไม่ได้ทำพร้อมเพย์บ้างทำพร้อมเพย์แล้วอีกท่านไม่ได้บ้าง อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็เลยให้กลับเข้าไปทำใหม่ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องเดียวกันนะครับล็อตแรกเนี่ยยังมีผู้ที่ยื่น ความจำนงเนี่ยทั้งหมด ที่ไม่สามารถโอนให้ได้เนี่ยประมาณ สี่หมื่น กว่าราย จะหมดเขตวันที่สิบเก้าธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับ เฟสนี้เนี่ยรับรายงานล่าสุดก็มีคนหลังจากที่เราได้แถลงข่าวไปบอกว่าให้ลูกหลานที่มีความพร้อมเรื่องของเทคโนโลยีรู้จักแอปรู้จักการสมัครพร้อมเพย์อะไรเนี่ยนะครับก็มีคนเข้ามาประมาณสัก ห้าหกพัน คนแต่ก็ยังเหลืออีกประมาณเกือบ สามหมื่นห้าพัน ก็ขออนุญาตฝากท่านสื่อมวลชนไปยังพี่น้องประชาชนนะครับ เงินหมื่นยังมีคนไม่ได้รับทั้งกลุ่มเปราะบางนะครับแล้วก็กลุ่มที่ต้องลงทะเบียนผ่านทางพร้อมเพย์เนี่ยปัญหามีอยู่ สองสาม อย่างครับหนึ่งคือท่านไม่ได้สมัครพร้อมเพย์ สองคือท่านมีแบงค์แต่ว่าท่านไม่มีความเคลื่อนไหวในบัญชีธนาคารเขาก็ปิด ข้อสามก็คือท่านมีปัญหากับธนาคารนะครับบางทีเขาก็ตัดบัญชีของท่านทิ้งไปเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่อาจจะไม่คุ้นชินกับการไปธนาคารหรือว่าการเข้าไปในแอปพลิเคชันอะไรต่างๆนี่นะครับก็จะขอให้ลูกหลานที่พอจะรู้จักเทคโนโลยีช่วยสอบถามปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอานะครับว่า ตกลงแล้วเนี่ย ได้ทำพร้อมเพย์หรือยังครับแม่ได้ทำพร้อมเพย์แล้วก็สมัครกับแบงค์หรือยังครับพ่อ บางทีก็เป็นข้อมูลเยอะนะครับ สามหมื่น กว่ารายทั้งประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเฟสหนึ่งจบวันที่สิบเก้าธันวาคมนี้เฟสสองเนี่ยก็คิดว่าสัปดาห์หน้าก็คงจะมีรายละเอียดเข้ามาในที่ประชุมครม.เพื่อกลั่นกรองแล้วก็เป็นมติของที่ประชุมต่อไปครับ ใช่ครับมี ถอนก่อนตั้งแต่ต้นเลยครับ ไม่ไม่ครับก็อย่างที่ผมนำเรียนครับบางทีมันมีข้อมูลบางอย่างที่มันยังไม่ครบถ้วนที่ประชุมก็เห็นว่าถ้าเดี๋ยวพิจารณาไปก็จะจะ ประกาศไปแล้วก็จะกลายเป็นปัญหาเดี๋ยวต้องดึงกลับเข้ามาใหม่มาแก้ไขใหม่ก็จะเป็นภาระต่อพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นทำให้จบในครม.ทำให้จบให้เรียบร้อยก่อน ไม่ได้ระบุครับ ทางท่านท่านเลขาครม.ไม่ได้ระบุว่าเรื่องอะไรแต่ว่าพูดประมาณนี้ว่าไม่อยากปล่อยออกไปถ้าเกิดปล่อยออกไปช้าสักสัปดาห์นึงเนี่ยแต่ว่าช้าแล้วชัวร์เนี่ยก็ทำให้มันช้าแล้วชัวร์ดีกว่า แต่ถ้าปล่อยออกไปแล้วแล้วต้องมานั่งแก้ไข ปรับปรุงโน่นนี่นั่น อันนี้จะเป็นปัญหานะครับเพราะฉะนั้นก็ขอว่าช้าแต่ชัวร์เจ็ดวันข้างหน้าก็คงจะมีการนำเข้ามาสู่ในครม.อีกครั้งครับ เรื่องอะไรนะพี่
ทางด่วนเส้นใหม่
ทางด่วนที่ท่านแถลง
มี มีด้วยทางด่วนเชียงใหม่ไม่มีนะ
มีที่บางขุนเทียนไงเส้นใหม่มีมี
อ๋อเส้นใหม่
เส้นใหม่เส้นใหม่
มีมี มีงบอยู่
ผมทำไมนะพี่ อ่าโอเคผมขออนุญาตดูนะครับ
มีมีวงเงินอยู่
นี่ผมส่งเข้าไปในไลน์ในลังเหมือนกันนะครับ เอ่อเป็นทางด่วน เอ็ม เก้า บางขุนเทียนบางบัวทองนะครับรวมระยะทาง สามสิบห้าจุดแปดห้า กิโลเมตรจุดเริ่มต้นที่ต่างระดับบางขุนเทียนไปสิ้นสุดที่บริเวณจุดตัดทางแยกต่างระดับบางบัวทองก็จะมีการเวนคืนพื้นที่เนี่ยนะครับประมาณ สามสิบสาม ไร่สองงานนะครับรูปแบบการก่อสร้างก็จะเป็นทางยกระดับ ขนาดหกช่องจราจรมีทางขึ้นลงแปดจุดนะครับแล้วก็ลงหกจุด นะครับทางขึ้นแปดจุดทางลงหกจุดแล้วก็ทางแยกแต่งต่างระดับอีกห้าแห่ง ลักษณะโครงการนี้ที่มีความพิเศษก็คือเป็นการควบคุมการเข้าออกอย่างสมบูรณ์พูดง่ายคือมีความปลอดภัยมีรั้วรอบขอบชิดนะครับ แล้วก็สามารถใช้ความเร็วได้ซึ่งปัจจุบันเนี่ยความเร็วอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็มีการเก็บค่าธรรมเนียมแล้วก็ใช้ระบบอัตโนมัติแบบ เอ็ม โฟร์ นะครับ ส่วนการลงทุนเนี่ยเป็นแบบ พี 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 Net Cost นะครับมูลค่าทั้งหมดของโครงการเนี่ยมีสองส่วนด้วยกันนะครับส่วนหนึ่งก็คือจะต้องจัดค่ากรรมสิทธิ์ในการเวนคืนเนี่ยประมาณ สี่พันสองร้อย ล้านบาทนะครับส่วนการลงทุนเนี่ยมูลค่าทั้งหมด สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาทสัญญาสัมปทานเนี่ยประมาณสามสิบปี นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยที่ประชุมก็ให้ข้อสังเกตครับว่าถ้าระยะในการก่อสร้างสามสิบกว่ากิโลเมตรเนี่ยถ้าทำไปแล้วยี่สิบกิโลเมตรทางลงที่หกทางลงที่สี่เสร็จก่อนก็สามารถเปิดให้บริการก่อนได้ รายละเอียด ค่า ค่าผ่านทางนะครับสี่ล้อสิบบาทบวก หนึ่งจุดห้า โทษครับ ค่าผ่านทางรถสี่ล้อสิบบาทแล้วก็เพิ่มกิโลละบาทห้าสิบสตางค์นะครับในการเดินทางก็เป็นลักษณะเหมือนเราขึ้นบูรพาวิถีอะครับก็ไปลงตรงไหนก็คิดตามคำนวณตามนั้นไป ไม่ได้เก็บราคาเดียว อันนี้ที่ประชุมบอกต้องรอประกาศในราชกิจจานุเบกษาครับ ใช่ครับตอนนี้ผมก็เลยไม่กล้าลงรายละเอียดนะครับเพราะว่าต้องรอประกาศก่อนถึงจะบังคับใช้ได้ ขอบพระคุณนะครับขอบคุณ อะไรนะพี่ ไม่ใช่ คือโดยหลักกฎหมายภาษีเนี่ยมันไม่ใช่ไม่ให้แถลงมันต้องประกาศพูดหลังประกาศในราชกิจจา เขาก็เลยไม่เป็นเขาเรียกไม่ให้แถลงอยู่แล้ว เกี่ยวข้องกับภาษีเนี่ย
ครม.ยกยกเว้นชั้นความลับหลังจากประกาศในราชกิจจานุเบกษา ขอบคุณครับ
ผมส่งไปที่หลัง ข้อมูล
ขอบคุณ
พยายามจะไล่ส่งเรื่องสำคัญสำคัญ นี้ถ้าขออะไรเพิ่มเติมถ่ายได้แต่ว่าส่งในหลังได้ ขอบคุณนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ